เพื่อนผมมันเห็นผมทำสีเหลืองคันนั้นนะฮะ วิบากสีเหลือง JR นะครับ มันเลยจะเอาคันนี้มาทำเป็นวิบากทรงซุปเปอร์คัพนะครับผมไม่ใช่เป็นทรงวิบากกาบเต็มนะฮะ อันนี้เป็นทรงดามโครงนะครับงบมันตั้งงบมาประมาณ 10,000 บาท มารอชมว่า จะเป็นยังไงฮะ สวัสดีครับทุกผู้ชมครับอยู่กับ GOT-JI RACING นะครับ EP นี้มาเป็น EP ที่ 2 นานๆทีลงคลิปครับผม วันนี้มีรถมาเข้า 1 คันครับ Yamaha Speed 120 ครับผม คันนี้ฮะก็ เป็นรถของเพื่อนผมเองเอามาเมื่อกี้สดๆร้อนๆครับผม จะเอามาปั้นวิบากครับ จะเอามาปั้นทรงไหน มันจะออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะพามาดูสภาพรถนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะครับ คันนี้เป็นรถเดิมๆนะครับ เดิมออกศูนย์นะครับ รถมือหนึ่งเลย นี่ คันนี้น่าจะประมาณ 10 กว่าปี เกือบ 20 ปีได้นะฮะ คันนี้เดิมๆนะฮะเดิมมาก มีเล่มทะเบียนครบโอนนะฮะ คือ เพื่อนผมมันเห็นผมทำสีเหลืองคันนั้นนะฮะ วิบากสีเหลือง JR นะครับ มันเลยจะเอาคันนี้มาทำเป็นวิบากทรงซุปเปอร์คัพนะครับผมไม่ใช่เป็นทรงวิบากกาบเต็มนะฮะ อันนี้เป็นทรงดามโครงนะครับ มีเหล็กดามโครงออกไป แล้วต้องมาดูว่า มันจะใช้อะไรตัวไหนได้กับ JR บ้าง เพราะว่าอะไร JR บางอย่างนะครับ เราก็มีอยู่ ทีแรกผมก็นึกว่า โช้คอัพหน้านะครับ มันจะใส่กับ JR ได้ที่ไหนได้ใส่ไม่ได้ครับ แกนเล็กกว่านะฮะ ตัวนี้โช้คได้เปลี่ยนใหม่ครับ เปลี่ยนใหม่แน่นอน ดุมก็ดุมเดิมครับผม มันจะมีสิ่งที่ใช้ได้ก็คือ เนี่ยกาบหลังอย่างเดียวนะครับ พวกกาบหน้าบังโคลนหน้าไม้อะไร เราลื้อทิ้งหมดนะครับ แล้วก็ท่อนะฮะ ท่อเราก็ลื้อทิ้งหมดนะครับ อย่าจงไว้ครับ เบาะ ก็เอาไว้ฮะ อันนี้อะไรนี่ อันนี้อะไรนี่หลุดบ่ หลุดบ่ ตัวนี้ ใช้ได้ครับ ไฟเอาทิ้งบังโคลนหลัง เอาทิ้งให้หมดครับผม เนี่ย เดิม เดิมจ๋านะครับ พวกนี้เอาทิ้งให้หมดครับ เราจะเหลือไว้แค่ ชุดโครงเครื่อง แล้วก็ชุดไฟนะฮะ แล้วก็ท่อก็ไม่ได้ใช้ พักเท้าหลังก็ไม่ได้ใช้นะครับ มาดูเครื่อง เครื่องมันบอกว่าเครื่องน้ำเข้า มันจะเป็นยังไง ลองสตาร์ทดู นี่ พี่ๆว่ามันเป็นเสียงอะไรครับ เสียงก้านหรือว่า เสียงก้าน เสียงลูกสูบ หรือว่าเสียงลูกปืนปลายก้าน อะไรอย่างนี้ เคเอาเรื่องอยู่ เครื่องยังเงี้ยนะมันบอกว่าเป็นคาบูเด็ดนะครับไม่ใช่คาบูเดิมนะ ยังไง คาบูเด็ดนะครับเป็นคาบูเด็ดเทียมนะฮะ แม่ ถึงว่าล่ะเสียงเล้าๆ ใส่กองเปลือยมาด้วยนะครับ ต้องรอชมครับผม ว่าจะออกมาเป็นยังไงฮะ วิบากครับ JR ด้วยงบ มาตั้งงบมาประมาณ 10,000 บาทมารอชมว่า จะเป็นยังไงฮะ เราก็ ทำไปเรื่อยๆครับ ไม่มีเวลาว่างเยอะ รอนานการช่าง รอชมได้เลยครับผมคลิปนี้ประมาณนี้ครับผม EP แรกจะมาให้ดูฮะ รอชมไปเรื่อยๆครับจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆฮะ ส่วนใครนะครับที่ หาอุปกรณ์ชิ้นไหนของสปีดอยู่นะครับ ก็ เราจะปล่อยนะครับก็จะมีโช้คนะครับผม โช้คแล้วก็ชุดสีหน้ากาก กาบ นี่อกตรงนี้พวกตัวนี้เขาเรียกอะไรคอนโซลหน้าพวกกาบ หน้าเนี่ย ตัวนี้คือ ต้องไปถามมันนะครับ ว่ามันจะขายหรือเปล่าแล้วก็หน้าไม้น่าจะได้ขายนะครับผม แล้วก็ท่อก็น่าจะได้ขาย ใครที่หาอยู่นะฮะ ทักมาได้เลยเนี่ยแล้วก็กันตก เผื่อใครหานะครับ ขายนะฮะ เพราะว่ามันไม่ได้ใช้นะครับ ขายเพื่อเอาเงินมา เนี่ยแหละ ปั้นรถคันนี้เป็นทุนต่อนะครับผม โอเคครับผมคลิปนี้จะประมาณนี้ครับ วันรับรถครับผมมารอดูอีกประมาณวันสองวันมันจะเป็นยังไงก็ต้องมารอชมครับผม คลิปนี้จะมีประมาณนี้ครับสวัสดีครับ